ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดใต้พิภพกูดอน กูดอนปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Return of Ultraman เป็นสัตว์ประหลาดใต้พิภพที่ชอบต่อสู้และโจมตีด้วยแขนที่เหมือนแส้และเขี้ยวอันแหลมคม ความสูงสูงสุดราว ห้าสิบ เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน ตัน กูดอนเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายและไม่ลังเลที่จะโจมตีทันทีที่เจอศัตรู โดยเฉพาะเมื่อเผชิญหน้ากับ Twin Tail หรือศัตรูที่เข้ามาขวางทางการโจมตีของกูดอนเน้นการโจมตีด้วยความโหดร้ายใช้แส้ฟาดและพันเหยื่อให้เจ็บปวดก่อนจะจัดการ ความสามารถที่กูดอนสามารถทำได้คือ ขุดดินหรือ Burrowing ความสามารถในการมุดและขุดดินโผล่ขึ้นมาโจมตีจากใต้ดินทำให้ศัตรูจับทางได้ยาก แขนแส้หรือ Coyote Whiplash ฟาดแขนแส้ใส่ศัตรูอย่างรุนแรงจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เป็นอาวุธที่ใช้โจมตีเป็นหลัก พันธนาการหรือ Intimate Whip Attack การใช้แขนโจมตีระยะไกลเพื่อพันธนาการและรัดเหยื่อ ลำแสงทำลายหรือ Eye Beam สามารถยิงลำแสงพลังงานออกมาจากดวงตาโจมตีได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม